ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับการรีวิว add-on อาวุธนะครับ ไปดูกันเลย ซึ่ง add-on นี้ได้เพิ่มอาวุธเข้ามาเยอะมากเลยครับ ก็ชิ้นแรกที่จะรีวิวนะครับ คืออาวุธโจมตีระยะไกลหรือชูริเคนนั่นเอง damage ก็ดีอยู่นะครับ แต่คือเล็งยากครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเก่งการกะระยะการโจมตีก็สามารถใช้ได้นะครับ craft ก็ไม่ได้ยากเลย ชิ้นต่อมานะครับก็ ของพวกนี้สามารถดูวิธี craft ได้ในโต๊ะ craft เลยนะครับ ของชิ้นต่อมาที่จะรีวิวก็คือปืนครับ ปืนนะครับยังไม่สามารถใช้ได้เลยจนกว่าเราจะใส่ลูกกระสุนให้ปืนแบบนี้ครับ ปืนก็ damage ค่อนข้างแรงอยู่ครับ แต่ก็เช่นเคยเล็งอย่างยากเลยครับ ชิ้นต่อมาครับ เป็นกิจครับ ซึ่งเวลาเราโจมตีเราจะได้ buff ด้วยนะครับ ชิ้นต่อมาเป็นดาบสั้นครับ สั้นแบบสั้นมาก ไม่มีความสามารถอะไรครับ ต่อมาเป็นเคียวครับ เคียวนี้มีความสามารถก็คือเมื่อกดค้างที่หน้าจอจะทำให้เราเพิ่มเลือด แบบนี้ครับ เวลาเราตกจากที่สูงก็ใช้ได้ ต่อมานะครับ เป็นหอกครับ เมื่อกดใช้เราจะวิ่งเร็วขึ้น ชิ้นต่อมาเป็นดาบสั้นนะครับ เมื่อเราโจมตีศัตรูเราจะได้ buff เพิ่มเลือดครับ ต่อมาครับเป็นค้อนครับ เมื่อเราโจมตีโจมตีศัตรูเราจะแข็งแกร่งขึ้นครับ ต่อมาเป็นดาบครับ เมื่อเราโจมตีศัตรูจะได้รับ buff แข็งแกร่งครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นดาบเหมือนกันครับ ไม่มีความสามารถ อันนี้มีความสามารถคือเพิ่มหัวใจให้เราอย่างที่เห็นครับ นี่ ชิ้นต่อมาเป็นคล้ายๆกระทาอะไรสักอย่าง ซึ่งความสามารถก็คือทำให้เราวิ่งเร็วกับมีเกราะครับ ชิ้นต่อมาเป็นขวานสองหัวนะครับ ก็ไม่มีความสามารถ ชิ้นนี้ก็เป็นขวานครับ ไม่มีความสามารถเช่นกัน เดี๋ยวผมจะลองเอาชิ้นที่ไม่ได้เอามาสู้กับซอมบี้มาสู้ดูนะครับ แบบนี้ก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับชูริเคนก็ไม่แรงมาก ดาบก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ mod นี้ ไม่โกงจนเกินไปด้วย ขั้นแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าลิงก์ที่ผมให้ใต้คำอธิบายวิดีโอเลย แล้วเลื่อนไปข้างล่างครับ เลื่อนไปข้างล่างจนกว่าจะถึงลิงก์ให้ดาวน์โหลดเลยครับ ก็จะมีวิธี craft อาวุธต่างๆด้วยนะครับ เผื่อไม่รู้วิธีก็สามารถมาดูได้ เสร็จแล้วนะครับ ก็กดอันบนสุดเลย แล้วก็กดดำเนินการต่อนะครับ หลังจากนั้นให้กดตรงนี้นะครับ กดตามลูกศรที่ผมชี้เลยนะครับ แล้วก็กดกากบาท รอประมาณสิบวิครับ แล้วถึงจะกดกากบาทเอาโฆษณาออกได้ กดเลย เสร็จแล้วก็กดดาวน์โหลดเลยครับ ตรงนี้ รอแป๊บนึงครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดเลย พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้คลิกที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลด หลังจากนั้นคลิกไปที่ อาร์ เอ็ก ไฟล์ หลังจากนั้น รอแป๊บหนึ่งครับ ให้คลิกค้างที่ไฟล์ เริ่มจากอันไหนก็ได้ครับ แล้วก็กดแตกไฟล์ เลือกเส้นทาง กดไปนี่เลยครับ กดไปที่คอมโมแจงเลยครับ กดไปที่อันแรกสุดแล้วกดตกลงครับ ต่อมานะครับ ให้คลิกเหมือนกันครับ แต่ขั้นตอนสุดท้ายให้มาคลิกตรงนี้ครับ แล้วก็กดตกลง กดตามลูกศรเลยนะครับ ต่อมาเข้ามาดูในเกมครับว่า mod add-on เราเข้าหรือยัง เข้าแล้วครับ เสร็จแล้วก็ลองสร้างโลกดูครับ ก็ปรับเป็นโหมดอมตะเลยครับ สำหรับผมผมจะปรับให้เป็นโลกกว้างนะครับ หลังจากนั้น อย่าลืมปรับปุ่มห้าปุ่มนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ ไม่ต้องปรับ Keep and Keep Address ก็ได้ครับ หลังจากนั้นก็เอา add on เราเข้าเลย นี่ครับ หลังจากนั้นก็เข้าแมปเลย นี่ครับ อาวุธก็จะอยู่ในช่องของอาวุธเลยนะครับ มีอาวุธเยอะมาก